สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตัวละครตัวเก่าอย่างตัวบารินะครับได้รับไอเทมชิ้นที่สองเป็นไอเทมอาวุธประจำตัวชิ้นใหม่อย่างตัวของ Pino เข้ามาในเกมใน Server เกาหลีแล้วและจะเข้าใน Server Gobal หรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยภายใน patch หน้านะครับผมอ่ะหรือว่าประมาณสัปดาห์กว่าๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดตัวละครตัวนี้กันนะครับหลังจากที่ได้อาวุธชิ้นที่สองแล้วจะมีความสามารถเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างน่าเล่นหรือไม่ได้เล่นนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไอเทมกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ไอเทม Pino นะครับจะเป็นตัวของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบของตะกร้านั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นอาวุธธาตุดินนะครับโดยหากเราอัพเป็นเลเวลเก้าสิบห้าแล้วนะครับผมก็จะมี damage อยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ไปจนถึง สี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวนะครับมีธาตุดินที่เพิ่ม damage เพิ่มเติมมาอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไปจนถึง หนึ่งพันสิบห้า แต้มนะครับมีค่า heal อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสาม นะฮะ Critical Percent สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ skill damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Recharge skill อาวุธ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีในเรื่องของการเพิ่ม เอช พี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการเพิ่มค่าป้องกันอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นั้นก็จะมาพร้อมกับสกิลอาวุธที่ชื่อว่า Tempest นะครับผมจะอยู่ตรงด้านขวานั่นเองนะครับ Tempest เนี่ยเวลาเรายิงออกไปแล้วจะสร้าง damage อยู่ที่ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้อาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นยิงคลื่นแสงออกไปแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นระยะใกล้นะครับอ่ะสร้างความเสียหายเป็นระยะใกล้นะครับไม่ได้เป็นระยะไกลแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ stack ของศัตรูเนี่ยติดสถานะลอยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โดยการใส่อาวุธชิ้นนี้กับตัวของบารีนั้นจะทำให้รูปแบบของสกิลต่างๆเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นสกิลปาร์ตี้นะครับการโจมตีปกติ chain skill และรวมถึง passive ตอน ห้า ดาวก็เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยรายละเอียดของสกิลเราจะต้องไปดูที่หน้าข้อมูลตัวละครนะครับเดี๋ยวเราก็ไปที่หน้าข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยละกัน ตัดมาที่หน้าข้อมูลตัวละครกันเลยละกันนะครับผมตัวของบารีเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสกิลปาร์ตี้อย่างที่บอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสกิลปาร์ตี้เนี่ยจะโดนเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์การตีติด critical นะครับผมทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็ถือว่าอยู่ในรูปแบบปกติของตัวละครทั่วไปที่เพิ่มในเรื่องของการติด critical ให้กับทีมนั่นเองนะครับการโจมตีปกติก็จะกลายเป็น Wind Howling เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง Wind Howling เนี่ยจะสร้าง damage ระยะใกล้แก่ศัตรูนะครับโดยการใช้ Pino เนี่ยฟันนะครับผมอ่ะใช้คำว่าฟันเลยละกันนะครับเนื่องจากว่าไอเทมชิ้นนี้นั้นนะครับผมมันจะอ่าเป็นรูปแบบของการใช้อาวุธเหมือนอาวุธดาบเนาะก็คือไม่ได้ยิงแบบระยะไกลเหมือนปกติแล้วนะครับสร้างความเสียหายระยะใกล้และการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ย Pino จะคำรามออกมาแล้วสร้างความเสียหายบริเวณใกล้ๆของตัวละครนะครับผมตัวละครที่โดนโจมตีนั้นจะโดนลดพลังป้องกันด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับผมก็จะทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยเกราะมันบางลงอีกนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ Feather Rain นะครับ เป็น skill chain ต่อเนื่องที่จะเปิด combo ด้วยสถานะลอย ซึ่งมัน combo กับอาวุธโจมตีของเราอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอาวุธประจำตัวชิ้นใหม่นั่นแหละนะครับ จะเป็นการเรียกขนนะครับผมอ่ะเรียกขนแล้วก็ตกลงมานะครับผมอ่ะด้านล่างนะครับ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ และก็ตัวหลักที่โดนโฟกัสด้วย damage จะอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage ตัวละครนะครับ และสร้างความเสียหายเป็นระยะใกล้เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะเป็น skill ที่เรียบง่ายที่มีแต่ damage อย่างเดียว ไม่ได้มี passive หรือว่าเอฟเฟกอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ passive ตอน ห้า ดาวนะครับ Breeze Roll นะฮะ skill นี้เนี่ยหากเราทำการโจมตีโดนศัตรูแล้วนะครับผมจะทำให้บาริเนี่ยได้รับ buff ในเรื่องของพลังป้องกันให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาทีด้วยกัน แต่ passive นี้นั้นจะทำการ Active ทุกๆ หก วินาทีนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ ทุกๆ หก วินาทีนะครับ Active หนึ่งครั้ง นอกจากนี้เองนะครับในการโจมตีโดนศัตรูด้วยการโจมตีปกตินะครับสำหรับ Howling Wind นะครับในการโจมตีครั้งสุดท้ายของบารีนั้นนะครับผมจะทำให้ damage ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโดยความเสียหายก็ยังคงเป็นระยะใกล้เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนเป็นระยะไกลนะครับอ่ะก็จะกลายเป็นตัวตีใกล้แบบถาวรนะครับถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้จะกลายเป็นตัว damage dealer ระยะไกลแต่ก็ตีใกล้ไปแล้วนะครับโดยปริยาย ซึ่งเท่าที่อ่านดูใน skill นั้นส่วนตัวเองผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ว้าวสักเท่าไหร่นะครับและยังมองไม่เห็นหนทางในการเล่นสำหรับมันมากสักเท่าไหร่ ยกเว้นในเรื่องของการเล่น พี วี พี ละกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครมันก็ยังค่อนข้างแรงอยู่ แต่ว่าในเรื่องของแง่ในการลุยด่านตีบอสหรือคอนเทนต์อื่นๆ ก็ยังหาเส้นทางในการเล่นไม่เจอสักเท่าไหร่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดู gameplay ของตัวมันหน่อยละกันนะครับว่าตัวมันจะมีความสามารถยังไงบ้างในการเล่นจริงๆ มากันในหน้า test out ตัวละครนะครับผมก็ถือปีโน่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การโจมตีปกติของบารีเนี่ยก็จะโดนเปลี่ยนไปอย่างที่บอกเลยนะครับ นี่เป็นการฟันศัตรูนะครับผมกระโดดฟันในฮิตแรกนะฮะกระโดดเข้าไปหาศัตรูแล้วข่วนด้วยปีโน่นะฮะอารมณ์เหมือนข่วนนั่นแหละครับแต่ว่าจะเป็นการเหวี่ยงปีโน่นั่นเองนะครับเวลาศัตรูโดนโจมตีก็จะเห็นว่าจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการลดพลังป้องกันแล้วนะครับผมอ่ะนี่พลังป้องกันโดนลดลงแล้วนะครับซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยก็จะมี combo ทั้งหมดกี่ combo เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะหนึ่ง สอง สามนะครับผมแล้วก็คำรามครั้งสุดท้ายเป็นครั้งที่สี่นะครับซึ่งจะเป็นการฟาดสองทีแล้วก็คำรามสองครั้งนะครับเป็นคำรามวงเล็กและคำรามวงใหญ่หนึ่ง สองคำรามแล้วก็คำรามอีกทีหนึ่งเป็นวงใหญ่นะฮะ อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราให้บอลมันตีเสร็จก่อนหนึ่ง สองคำรามแล้วก็คำรามวงใหญ่อีกทีหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของการโจมตีปกตินะฮะซึ่งบอกตามตรงว่าการเล่นกับมอนนั้นค่อนข้างยากมากแล้วก็มันไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นด้วยนะครับผม อ่ะประมาณนี้เนาะต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill อาวุธกันนะครับผมอ่ะ skill อาวุธเนี่ยก็ถือว่ายิงได้ค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียวนะครับยิงจากตรงนี้นะครับผมก็ยังโดน damage อยู่นะฮะอ่ะยิงไปค่อนข้างเร็วมากชาร์จเร็วมากนะครับสำหรับ skill นี้นะฮะ skill อาวุธนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับจะยิงใกล้ๆก็ได้เช่นกันนะครับความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธเองก็ไม่ได้นานมากนะฮะ cooldown จะอยู่ที่ประมาณ แปด วินาทีนะครับผมอืมโอกาสในการยิงโดนเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือยิงไม่ทะลุกำแพงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาสุดท้ายนะครับในเรื่องของการ chain combo skill นะครับผมเรื่องของการ chain combo skill เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่า skill นั้นไม่ได้กว้างมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไปแต่ใช้งานยากมากๆนะครับยิงไปก่อนสองครั้งนะครับผมแล้วก็ปล่อย skill combo เลยถ้าปล่อยช้านะครับผม damage ไม่โดนนะฮะพูดตามตรงเลยว่า damage ไม่โดนเนื่องจากว่า skill ที่แรกของมันเนี่ยมันจะไม่ได้ลงบนตัวหลักที่โดน target นะครับผมหรือว่าโดนล็อกเป้าหมายแต่มันจะไปลงในจุดแรกที่อยู่ข้างๆหรือใกล้เคียงก่อนนะครับทำให้โอกาสที่มันจะโดนศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวืดง่ายเอามากๆเลยทีเดียวนะฮะ ดูกันอีกทีนะครับผม จะลงตรงเป้าหมายตรงด้านหน้าเราก่อนนะครับแล้วก็ไหลไปเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรถ้าหวังผลในการทำ damage ที่เป็น damage หมู่และเรียงเป็นแถวเนี่ยก็ยังคงโอเคอยู่นะครับแต่ในแง่ของการเล่น arena นั้นถ้ากดช้าเพียงนิดเดียวก็คืออีกฝ่ายหนีได้ทันทีนะครับก็ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เรามาสรุปตัวละครของบารินะครับในอาวุธใหม่ปิโน่กันเลยละกันนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้มีความน่าสนใจในการเล่นแบบไหนบ้างน่าเปิดหรือไม่น่าเปิดนะครับและความคิดเห็นส่วนตัวเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมก่อนเลยละกันนะครับพูดตามตรงว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่สำหรับอาวุธชิ้นใหม่ของบารินะครับเนื่องจากว่าตัวละครตัวมันเนี่ยเดิมทีมันเป็นตัว damage dealer ระยะไกลแต่โดนเปลี่ยนให้เป็นระยะใกล้ซึ่งจริงๆแล้วตัวละครหลายๆตัวนั้นก็เคยมีแบบนี้เหมือนกันอย่างเช่นตัวตีใกล้มาตีไกลนะครับและตัวตีไกลไปตีใกล้แต่ว่าตัวเหล่านั้นเนี่ยมันมีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าหากมองในมุมมองที่บาริมันได้อาวุธมาแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้สำหรับเรื่องแรกต่อมาเรื่องที่สองนะครับเนื่องจากว่าเราคาดหวังว่าจะให้ตัวละครตัวนี้กลับมาในรูปแบบของการเล่น พี วี อี ซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตีบอสเคลียร์ด่านหรือลุยด่านแต่ว่าตัวละครตัวนี้นั้นมันโดนบิวมาให้มันเล่นเป็นการเล่น arena นะครับผมและโคลอเซียมเองก็เล่นไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าไปเล่นแบบเนี้ยตายแน่นอนนะครับอ่ะแต่ในเรื่องของการเล่น arena นั้นก็ยังมีรูปแบบทีมในการเล่นให้กับมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะและหลากหลายเนื่องจากว่าตัวละครตัวมันนั้นเป็นตัวละครที่เพิ่ม critical ให้กับทีมก็เลยจะเริ่มไม่มีการ fix ในการเล่นทีมแล้วแต่ขอให้เป็นทีมระยะใกล้นะครับจะไปกับเบ็ดก็ได้นะครับผมอ่ะไปช่วยเพิ่ม crit ให้กับเบ็ดหน่อยนะครับอ่ะไปอ่ะไปกับภาวตีหรือตัวใหม่หรือตัวนู่นนี่นั่นที่เล่นกันระยะใกล้ก็ได้ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยก็ควรในเล่นทีมสาย skill ด้วย เนื่องจากว่าตัวละครมันเนี่ยการโจมตีปกตินั้นไม่ได้เรื่องเอาซะเลยนะครับอาจจะโดนชาวบ้านเขาซัดตายได้ง่ายๆด้วยซ้ำนะฮะแต่ในเรื่องของ skill damage ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหวังผลได้ง่ายด้วยนะครับยิงเร็ว ยิงแรง ยิงไกลนะครับผมถ้าโดนไปสักทีเนี่ยก็อาจจะเจ็บตัวอาจจะถึงตายได้นะครับผมแต่ก็มีเงื่อนไขในการเล่นประมาณนี้เนาะในเรื่องของ arena นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับตัวละครตัวนี้น่าเปิดหรือไม่น่าเปิดอาวุธชิ้นนี้น่าหาหรือไม่น่าหาสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มีตัวเลือกในการเล่นเยอะมากนะครับผมหรือว่ายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการเล่น arena และเป็นทีม damage skill เนี่ยพูดตามตรงว่าไม่มีความน่าจะเปิดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วผู้เล่นสายสะสมตัวละครและไอเทมประจำตัวและต้องการทำสมุดยังไงก็ต้องเปิดอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราเออปกติทุกตัวเราก็มีอยู่แล้วนะครับผมเราอาจจะเปิดเก็บไว้ก็ได้นะครับไปทำสมุดให้มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมก็สามารถปลดล็อกสมุดนู่นนี่นั่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็ผู้เล่นกลางๆนะครับผมที่ยังมีเงื่อนไขในการเล่นทีมอื่นๆไม่ว่าจะเป็น arena ที่เรามีทีมที่คิดไว้แล้วนะครับโคลอเซียมที่เราจะหาตัวที่เราต้องการไว้แล้วหรือว่าการตีบอสเองก็ตามถ้าพวกเรื่องเหล่านี้ยังไม่ครบยังไม่แนะนำให้เปิดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครของบาริกับอาวุธใหม่ปีโน่นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้าหากชอบก็ฝากกันอีกครั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับผมช่อง Level ไฟ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน